เอาชวนโฮ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ มาถ่ายคลิปของพลายบัวเงินนะครับ อันนี้ก็ได้มีผลกระทบจากโควิดมาก็เป็นปีกว่าแล้วก็ไม่เคยมี ท่านใดผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่ได้ติดตามให้ก็ ไม่รู้ว่า แก อยู่บ้านก็อยู่เฉยๆครับไม่รู้จะเล่น ลงคลิปของ YouTube นะครับ ครับวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีได้ดูแล ของแม่ทองพูนแล้วก็ร่วมด้วยกับพลายบัวเงินกับ น้ำอ้อยกับน้องน้ำพุนะครับ นี่ก็จะได้ลงคลิปให้คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่สนใจได้ติดตาม ของช่องคุณแม่ทองพูนนะครับวันนี้ก็ขอควานก็กลับสวัสดีเขาหน่อย สวัสดีหน่อยนะ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับ ควานกับไอ้เสื้อเขียวๆนี่ก็เป็น ควานของน้ำอ้อยกับน้องน้ำพุ
อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกัน
อันนี้ก็อยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่นั้นมาเราแยก ต่างคนต่างมาก็อยู่คนละบ้านอยู่แต่บ้านหมู่บ้านติดกันครับ
ติดกันครับผม
เป็นพี่น้องกัน
เป็นญาติกัน
ได้เลี้ยงดูกันมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้น ซึ่งเป็น พี่เป็นน้องกันนะครับ จะได้ช่วยเหลือดูแลกัน เพื่อโดยมีความจุดประสงค์ท่าน FC ท่านใดสนใจก็ได้ติดตาม กดไลค์กดแชร์มาให้กับช่องคุณยายทองพูนนะครับ ก็ทั้งพลายบัวเงินและก็น้องน้ำพุนะครับกับ แม่น้ำอ้อยนะครับ ก็มีความยินดีเลยครับต้องขอขอบพระคุณเพราะซึ่งเป็น ญาติเครือญาติของที่อยู่ด้วยกันอยู่กับ หมู่บ้านชาวเขาพัทยาครับไปอยู่ด้วยกันมานะครับ วันนี้ก็ได้ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจกันขอ ชีวิตของช้างอยู่ครับ <laughs> อยู่แบบลำบากอยู่แบบ ยากจนนะครับ
อาหารก็อย่างนี้นะ
อาหารก็อย่างนี้ครับวันหนึ่งก็ไม่รู้จะอิ่มไม่อิ่มครับ
แต่อิ่มแล้วครับแค่พออยู่ได้ครับผม
ท่านใดที่จะช่วยเหลืออาหารก็เชิญนะครับ มาช่องคุณยายทองพูนนะครับ ก็ได้ติดตาม กับคุณยายมาโดยตลอดอันนี้ก็ฝากไว้ครับ นะฮะ ผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ลอง เดี๋ยวดูสถานที่นะครับนี่แหละครับ ของพลายบัวเงิน เป็นเขาที่แรกเขาอยู่ด้วยกันกับคุณแม่ทองพูนใจดีนะครับ แต่วันนี้ก็เนี่ยดูสถานที่แห้งแล้งมากครับ ก็ไม่มีอะไรจะกินนะครับ ก็ บางคนก็ควานก็พยายามจะปลูก หญ้าเนเปียเพื่อให้เขากินผู้ละงานสองงานครับ สถานที่ก็ไม่ค่อยจะมีเยอะครับมันเป็นที่น้ำท่วมละแวกนี้ ของหมู่บ้านยางบ่อพิรมครับ อันนี้เป็นจุดของพลายบัวเงินก็เป็น หมู่9ครับ ส่วนคุณยายก็อยู่หมู่8ก็บ้านติดกันหมู่บ้านติดกันเลยครับคนละฟากทางนะครับ นี่ก็ต้องขอขอบพระคุณท่าน FC ทั้งทุกท่านนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ จะมีความเมตตาสงสาร ก็มาตาม ช่องคุณแม่ทองพูนนะครับ ขอเชิญนะครับตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ผู้ใหญ่ใจดี จะได้ติดตามคุณยายทองพูนกับ พลายบัวเงิน กับแม่น้ำอ้อยกับน้องน้ำพุนะครับต้องขอ แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ